โรคจุดภาพชัดที่จอตาเสื่อมก็คือโรคที่เกิดความเสื่อมตรงบริเวณจุดภาพชัดของจอประสาทตา คนไข้ก็จะมองเห็นภาพตรงกลางไม่ค่อยชัด มีภาพหายไป นอกจากนี้อาจจะเห็นเป็นภาพบิดเบี้ยวเป็นคลื่น แต่ถ้าเกิดว่าอาการเป็นรุนแรงมากๆเนี่ย พื้นที่ในการที่มีจุดเลือดออกเยอะมากๆ อาจจะทำให้ตาบอดได้ค่ะ
หน้าเขาเนี่ยรู้สึกว่าจมูกเขาจะเบลอๆแล้วก็รูปหน้าเขาจะไม่ค่อยจะตรงจะ
ปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคนี้ก็มีหลากหลายนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือเกิดจากการเสื่อมสภาพของร่างกายตามอายุที่มากขึ้น เกิดการสะสมของสารอนุมูลอิสระและของเสียที่บริเวณจอประสาทตามากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ความเสี่ยงของโรคนี้ก็คือคนที่สูบบุหรี่ เนื่องจากว่ามีการศึกษาและพบว่าคนที่สูบบุหรี่เนี่ยมีโอกาสที่จะมีโรคนี้มากกว่าคนปกติถึง สาม เท่า และเกิดเร็วกว่าคนที่ไม่สูบบุหรี่ถึง สิบ ปี นอกจากนี้ยังเสี่ยงในคนที่มีประวัติครอบครัวเป็นโรคนี้มาก่อนนะคะ ทำงานในที่ที่มีแสงแดดจ้าๆโดยไม่ใส่แว่นป้องกัน รวมทั้งคนที่มีโรคประจำตัวเป็นโรคไขมันในเลือดสูง ความดันโลหิตสูง และคนไข้ผู้หญิงที่หมดประจำเดือนแล้วมีการเปลี่ยนแปลงของระดับฮอร์โมนค่ะ